ความเชื่อเกี่ยวกับนางตะเคียน บริเวณผืนป่าที่ผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่จะสะอาดสะอ้านเหมือนมีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอๆก็คงเหมือนกับคนอยู่บ้านต้องออกมาปัดกวาดหน้าบ้านตัวเองให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นางตะเคียนมักมีรูปร่างหน้าตาสวยหมดจดงดงามผมยาวห่มสบายใส่ผ้าถุงบางที่ก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวบ้านป่าทั่วๆไปผีนางตะเคียนมักจะเป็นจำพวกหวงที่อยู่และจะดุร้ายมากหากใครคิดจะรุกรานที่อยู่ของตน อีผู้คนที่มีความเชื่อเรื่องนี้มักเชื่อว่าต้นตะเคียนมักมีผีนางตะเคียนสิงอยู่การจะนำเอาต้นตะเคียนมาขุดเปลือนเรือสมัยก่อนใช้วิธีขุดขึ้นจากต้นไม้ทั้งต้นหรือนำไม้ตะเคียนมาสร้างบ้านจำเป็นจะต้องทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตจากนางตะเคียนก่อนทั้งนี้เมื่อต้นตะเคียนที่ถูกนำมาแปร สภาพเป็นยานพาหนะหรือสิ่งปลูกสร้างแล้วนางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตามไปด้วยเช่นถ้าเป็นเรือนางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ย่านางหรือถ้าเป็นบ้านนางตะเคียนก็จะเป็นเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือน เรื่องผีนางตะเคียนเป็นตำนานผีไทยที่เล่าขานกันมานานเกี่ยวกับวิญญาณหญิงสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนทองต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มักขึ้นตามริมน้ำหรือป่าลึกเชื่อกันว่าหญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานวิญญาณของเธอจะเข้าไปสิงในต้นไม้และกลายเป็นผีนางตะเคียน ตำนานนางตะเคียน มีหลายเรื่องราวเกี่ยวกับผีนางตะเคียนแต่ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้งหรือเสียชีวิตอย่างน่าเวทนา เช่น หญิงสาวที่ถูกคนรักทรยศจนกระโดดน้ำตายข้างต้นตะเคียนทำให้วิญญาณของเธอสิงอยู่ในต้นไม้ หญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมและศพถูกฝังไว้ใต้ต้นตะเคียนวิญญาณของเธอจึงวงเวียนอยู่ที่นั่น นางตะเคียนที่เป็นเทพารักษ์ของต้นไม้คอยปกป้องไม่ให้ใครมาตัด เรื่องเล่าผีตะเคียนในยุคปัจจุบัน หลายครั้งที่มีการขุดค้นหรือตัดต้นตะเคียนเก่าในหมู่บ้านวิญญาณนางตะเคียนจะปรากฏให้เห็นในรูปแบบต่างๆ เช่น เข้าฝันชาวบ้านหรือคนที่เกี่ยวข้องมาขอให้ทำพิธีบวงสรวงก่อนเคลื่อนย้ายต้นไม้ ให้โชคลาภคนเชื่อว่านางตะเคียนให้เลขเด็ดทำให้มีการขอหวยจากต้นตะเคียนที่ขุดพบ เข้าสิงร่างคนถ้าหากการเคลื่อนย้ายไม่ถูกต้องหรือมีใครลบหลู่นางตะเคียนอาจเข้าสิงทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาด ความเชื่อและพิธีกรรมเกี่ยวกับนางตะเคียน เมื่อมีการนำต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำหรือขนย้ายมักต้องทำพิธี เช่น จุดธูปบอกกล่าว ทำพิธีเชิญวิญญาณออก นำไปตั้งไว้ในวัดหรือศาลให้ชาวบ้านเคารพบูชา เรื่องของนางตะเคียนเป็นตำนานที่ยังมีอิทธิพลอยู่ในปัจจุบันโดยเฉพาะในชนบทที่เชื่อเรื่องวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้นน้ำเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีนางตะเคียนมาก่อนไหม ตำนานนางตะเคียน นางตะเคียนเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าพื้นบ้านของไทยที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องวิญญาณและสิ่งลี้ลับมีการเล่าขานถึงนางตะเคียนว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนหรือผีนางตะเคียนซึ่งเป็นดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนใหญ่ที่มีอายุหลายร้อยปี ต้นกำเนิดของตำนาน เชื่อกันว่าต้นตะเคียนเป็นไม้ที่มีพลังเร้นลับเนื่องจากเป็นไม้เนื้อแข็งและมีลักษณะสง่างามบางครั้งต้นตะเคียนใหญ่ๆมักถูกนำไปใช้สร้างเรือขนาดใหญ่ศาลหรือวัดหลายคนเชื่อว่าต้นตะเคียนที่มีอายุยืนยาวมักมีวิญญาณผู้หญิงมาสิงอยู่ซึ่งวิญญาณนั้นถูกเรียกว่า นางตะเคียน ที่มาของวิญญาณนางตะเคียนมีหลายแบบ เช่น 1. หญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน เล่ากันว่าหญิงสาวบางคนเสียชีวิตลงข้างต้นตะเคียนวิญญาณของเธอจึงเข้าสิงอยู่ในต้นไม้และกลายเป็นนางตะเคียน 2. หญิงสาวที่มีพันธะกับต้นตะเคียนตั้งแต่เกิด ในบางเรื่องเล่าเชื่อว่ามีหญิงสาวที่ถูกสาปให้กลายเป็นวิญญาณเฝ้าต้นตะเคียนเพราะต้นไม้นั้นเป็นต้นไม้สักหรืออาจเป็นดวงวิญญาณที่ผูกพันกับต้นไม้นั้นมาตั้งแต่ชาติปางก่อน 3. ต้นตะเคียนเป็นที่สิงสถิตของเทพธิดา ความเชื่อนี้มีลักษณะคล้ายกับความเชื่อเรื่องรุกเทวดา ซึ่งเป็นเทวดาที่สถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ทำให้ต้นตะเคียนกลายเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณหญิงสาวที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะของนางตะเคียน นางตะเคียนมักปรากฏกายในร่างของหญิงสาวผิวขาวผมยาวใส่ชุดไทยสีทองหรือเขียว เชื่อกันว่าเธอจะคอยดูแลต้นตะเคียนที่เธอสิงสถิตอยู่และจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหรือตัดต้นไม้นี้ บางตำนานเล่าว่านางตะเคียนสามารถเข้าฝันคนที่เคารพนับถือเธอเพื่อบอกโชคหรือขอความช่วยเหลือ เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับนางตะเคียน 1. ตำนานบ้านหนองตะเคียน มีเรื่องเล่าว่าหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีต้นตะเคียนใหญ่อายุหลายร้อยปีชาวบ้านเชื่อว่ามีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่และมักจะมาเข้าฝันชาวบ้านให้ช่วยดูแลต้นไม้วันหนึ่งมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งต้องการโค่นต้นตะเคียนเพื่อนำไม้ไปสร้างบ้านแต่ในคืนก่อนที่พวกเขาจะลงมือตัดทุกคนต่างฝันเห็นหญิงสาวแต่งชุดไทยมาขอร้องไม่ให้ทำลายต้นไม้บางคนฝันเห็นภาพสยดสยองของนางตะเคียนร้องไห้และขู่ว่าหากตัดต้นไม้จะเกิดเคราะห์ร้าย เมื่อถึงวันตัดต้นตะเคียนกลุ่มชาวบ้านที่ไม่เชื่อก็ลงมือตัดแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเครื่องเลื่อยเกิดพังคนที่ฟันต้นไม้ก็ล้มป่วยกระทันหันจนในที่สุดทุกคนต้องหยุดและทำพิธีขอขมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีใครกล้าแตะต้องต้นตะเคียนอีก 2. ตำนานเรือแม่ตะเคียน ในสมัยก่อนต้นตะเคียนมักถูกนำมาสร้างเรือบางครั้งมีเรื่องเล่าว่าเมื่อสร้างเรือจากไม้ตะเคียนแล้วเรือมักจะมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นเช่นได้ยินเสียงหญิงสาวร้องไห้หรือเรือที่ถูกทำจากไม้ตะเคียนบางลำไม่จมแม้จะเจอพายุรุนแรง เรื่องหนึ่งที่เล่าขานกันคือเรือของพ่อค้าคนหนึ่งถูกสร้างจากไม้ตะเคียนเขาเคยฝันเห็นหญิงสาวมาขอให้ดูแลเรือดีๆต่อมาเมื่อเขานำเรือไปใช้ค้าขายทุกครั้งที่ออกเดินเรือเขามักจะมีโชคดีและรอดพ้นจากอันตรายหลายครั้ง ความเชื่อและพิธีกรรมเกี่ยวกับนางตะเคียน การขอหวย หลายคนเชื่อว่านางตะเคียนสามารถให้โชค จึงมีการขอเลขเด็ดโดยการทาแป้งที่ต้นตะเคียนหรือจุดธูปบอกกล่าว การอัญเชิญนางตะเคียน เมื่อต้องการย้ายต้นตะเคียนหรือสร้างเรือจากไม้ตะเคียนจะมีพิธีขอขมาและอัญเชิญวิญญาณของนางตะเคียนไปอยู่ที่ใหม่ การเซ่นไหว้ นางตะเคียนมักได้รับการเซ่นไหว้ด้วยชุดไทยเครื่องสำอางดอกไม้และผลไม้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเรื่องดีๆต่อไป